สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Zoozamu นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพาลาดินสายแลกเลือด เราจะมาพูดถึงกันว่า พาลาดินสายแลกเลือดอาวุธยังไม่บวก 15 ยังคงสามารถเล่นได้ไหมนะครับ โดยที่ตัวผมเนี่ยอาวุธบวกแค่ 12 เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างบวก 12 กับบวก 15 ก่อนว่ามันคืออะไร เผื่อบางคนยังไม่ทราบนะครับ skill แลกเลือดเขาบอกว่าจะสละ HP ของตนเองเพื่อสร้าง damage จำนวนมากแก่ศัตรู จะทำการโจมตี 5 ครั้ง โดยการใช้การโจมตีปกติจะโจมตี 5 ครั้งนะครับ แต่ ตัวอาวุธ ถ้าบวก 6 มันจะเพิ่มอีก 2 ครั้ง สรุปก็คือถ้ายังไม่บวก 15 ก็จะตีสูงสุดได้แค่ 7 ครั้ง แต่ถ้าบวก 15 ก็คือจะไม่จำกัดจำนวนครั้งแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไกด์นะครับ แค่จะมาให้ดูเฉยๆว่าอาวุธยังไม่บวก 15 เราสามารถเล่นได้ไหม มันจะได้ไปได้แค่ไหน เรามาดูกันเลยนะครับ ผมจะยังไม่อธิบายบิวอะไรนะครับ ยังไม่อธิบายบิวอะไรเยอะ ใส่เป็นบูฟ กาสจิต เรามาดูว่า ถ้าเราฟาร์ม ช่วงนี้เขาฮิตฟาร์ม Dark Flame กัน ถ้าอาวุธยังไม่บวก 15 มันตี Dark Flame ได้ประมาณไหน เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนนะครับ ถ้าอาวุธยังไม่บวก 15 เราจะตี Dark Flame ได้ประมาณไหน มาดู มันจะมีจังหวะที่พอครบ 7 ครั้งแล้วเนี่ย เราต้องรอ cooldown skill มาทาย เพื่อที่เราจะตีได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ถามว่ามันฟาร์มได้ไหม มันก็พอฟาร์มได้ คือถ้าอาวุธยังไม่บวก 15 โดยส่วนตัวแล้วมองว่าก็พอเล่นได้นะครับ มันพอเล่นได้ แต่ว่า บางคนอาจจะหงุดหงิดนิดนึง เพราะว่ามันต้องรอ cooldown มันถึงจะกด skill แล้วเพื่อตีได้อีก 7 ทีนะครับ ลองดู จะตีให้ดูสักแป๊บนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ มันก็จะตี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  ถ้ามันไม่ตายมันก็ต้องรออีก อันนี้มันยังเบาอยู่นะครับ เพราะว่าโลกมันยังไม่บวก 10 เลย เลือดยังไม่เยอะมาก กำลังค่อยๆตีบวกอยู่ไม่ติดเลยครับ แต่ช่วงที่มันครบ7ทีแล้วมันก็ยังพอมีเวลาให้เราเด้งเลือดอะไรอยู่รอ cooldown โซฮีอะไรเงี้ยครับ แต่จะให้สุดจริงๆต้องบวก15ผมว่าน่าจะมันกว่านี้ ก็ประมาณนี้ หรือ ใครกำลังฟาร์มใต้น้ำอยู่เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ถ้าฟาร์ม ดันใต้น้ำมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราพูดถึงฟาร์มก่อนนะฮะ ว่ามันจะไหวแค่ไหน เดี๋ยวผมเคลือบธาตุไปด้วยเลยกัน ก็ยังมีข้อสงสัยผมเห็นยังมีคำถามอยู่ว่าเคลือบธาตุมันมีผลไหม จริงๆมันมีผลนิดเดียวนะครับมันมีผลแค่นิดเดียว คือเราจะเคลือบก็ได้ไม่เคลือบก็ได้มันเพิ่มแค่นิดเดียว แต่ผมเคลือบนะเพราะว่าผมมองว่านิดเดียวมันก็คือเพิ่มนั่นแหละ ก็ยังดีกว่าไม่เพิ่มเลยประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูว่า ถ้าคนที่ฟาร์มดันใต้น้ำสายแลกเลือดอาวุธยังไม่บวก15เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้โล่ผมก็ยังไม่บวก10มันเลยจะยังไม่แรงนะ เดี๋ยวเราลองดูไม่รู้จะมีที่ไหมปกติจะฟาร์มปลาหมึกกันใช่ไหมครับ เผื่อการ์ดตกเผื่ออะไร เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามีที่ไหม คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอปลาไหลเดี๋ยวผมฟาร์มปลาไหลก็ได้ ว่าที่น่าจะหายากอยู่ ตรงนี้มีกองปลาไหลอยู่ อ๋อมันมีแค่2ตัว อ๋อตรงนี้ นี่นะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ แลกเลือดแต่อาวุธยังไม่บวก15มันก็พอฟาร์มได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้แบบ perfect เพราะว่ามันต้องบวก15จริงๆ คือโดยส่วนตัวแล้วมองว่ายังไงอาวุธก็ต้องบวก15มันถึงจะสุดนะครับ แต่ถามว่า จากที่เล่นมาอาวุธยังไม่บวก15จากที่เล่นมาเป็นไงบ้าง ก็มองว่าพอเล่นได้ คือในช่วงฆ่าคนน่ะช่วงที่แบบ PVP 3-3 หรืออะไรเงี้ย การตี 7 ทีมันก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่า 7 ทีนี่คือ damage หนักมากนะบางตัวถ้าไม่แข็งนี่คือตายก่อน 7 ทีก็มีนะครับ เราจะใช้ตัวการ์ดไอเนี่ยการ์ดไอโพลิ่งส้มเนี่ย มันจะได้ skill charge attack ตอน PVP 3-3 ก็คือกดแลกเลือดปุ๊บ กด buff อะไรเสร็จปุ๊บกด charge attack พุ่งเข้าไปแล้วสับ 7 ที คือถ้าไม่แข็งจริงก็ร่วงใน 7 ทีนะครับ ผมเลยมองว่ามันพอเล่นได้อยู่ใน 7 ทีอันนี้ไม่ได้พูดถึงแบบว่าเราไปเจอสุลต่านที่แบบ เก่งแบบว่าตัวทำของมาเยอะๆอะไรอย่างนั้นมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้พูดในถึงระดับที่พอๆกันนะครับตัวที่เราไปเจอพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า พอแล้วทีนี้เราจะไปดู ตีบอสกันบ้าง คือผมมองว่าการตีบอสอะ DPS มันต่ำมากถ้าไม่บวก15มันไม่ค่อย work นะครับจากที่ลองเล่นมา MVP เราตีขนาดใหญ่ใช่ไหม ของหลอดก็ได้ครับ ผมตีออกหลอดดูเดี๋ยวจะตีให้มันติดบั๊กก่อนนะครับ โอเคน่าจะได้แล้ว เอาใหม่นะครับ เอ็กเซตไป เดี๋ยวดูด้วย1 นาทีจะทำ damage ได้แค่ไหน อันนี้ตอนที่เราได้ buff จากโชฮีมันจะ Attack Speed 500% นะครับ อันนี้คือ stat ปัจจุบัน เลือด 110,000 Attack Speed ตอนที่ได้ buff จะเป็น 500% คีอยู่ 112 P damage อยู่ 38% นะครับ P damage bonus อยู่ 40% อันนี้คือ stat ตอนนี้ มันดันได้ยังดันได้อีกเยอะครับ เรื่องการ์ดเรื่องอะไรสามารถทำได้เยอะ อันนี้ผมย้ายมาจากสาย2มือไง มันเลยต้องทำโล่ใหม่ ซึ่งมันตีบวกยากอยู่นะ ใกล้1นาทีแล้ว นี่ครับ DPS มันแค่ 200,000 300,000 เอง ถ้าบวก15มันจะบูตได้เยอะมากเลย นี่ครับ DPS อยู่แค่ 270,000 เอง แล้วก็ damage รวมอยู่ที่ 16 ล้าน ก็ เราจะมาสรุปกันว่า อาวุธ ยังไม่บวก15เล่นได้ไหม เล่นได้ใช้คำว่าพอเล่นได้แล้วกันนะพอเล่นได้ สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสว่าจะต้องแบบ ตูมตามแบบพอแบบว่าอยากเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยมันเล่นได้ แต่ถ้าจะให้มันสุดจริงๆยังไงก็ต้องบวก15ครับเพราะว่าเราตีเร็วในช่วงจังหวะที่หลังจาก7ทีก่อนที่จะถึง cooldown skill แลกเลือดหรือมาทายอีกรอบนึงอะ เราตีไปหลายทีมากเลยนะ เราตีไปเสียไปหลายทีมากเลยซึ่งควรจะบวก15นะครับ โดยสรุปเลยแล้วโล่ อย่างต่ำต้องบวก10พอเลือดได้เลือดถึง 10% อย่างต่ำต้องบวก10นะครับโล่ Holy Guard ถึงจะ boost ได้แล้วก็ ต้องใส่เซตกอบบินเพื่อเพิ่มเลือด damage ของ skill แลกเลือดจะมาจากเลือดอย่างเดียวเลยนะครับ คือตีได้ทุกขนาดเลยมาจากเลือดอย่างเดียวเลย damage อะยิ่งเลือดเยอะมันยิ่งแรงเลยจริงๆ ก็ประมาณนี้ก็ลองพิจารณาลองวิเคราะห์กันดูว่า จริงๆแล้วมันเล่นได้ไหมคือมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองด้วยนะว่าของใครว่า ใครจะมองว่าแค่เนี้ยเพียงพอแล้วมันก็พอเล่นได้แล้วหรือว่า ใครจะมองว่ามันกำไปมันกากไปยังเล่นไม่ได้ มันยังไงมันก็ต้องบวก15ก็แล้วแต่มุมมองของใครของคนนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำให้ดูแนวทางให้ดู ถ้ามีอะไรก็สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้า อนาคตมีอะไรอัปเดตอาวุธ ดันบวก15ติดขึ้นมาหรืออะไรนี้จะมาอัปเดตเป็นไกด์จริงๆให้อีกทีนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่ไกด์อันนี้ไม่ใช่ไกด์นะครับแค่มาแนะนำให้ดูว่า อาวุธไม่บวก15มันเล่นได้ไหมแค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ